สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการเปิดหน้ายางนะคะ เราจะทำแบบไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือการใส่ลิ่นนะคะ ให้น้ำยางมันไหลลงร่องเนาะ อันนี้คือพ่อบ้านกรีดนะคะ เรามีหน้าที่มาถ่ายอย่างเดียว เราจะกรีดจนน้ำยางไหลนะคะ ประมาณสามรอบอะค่ะ พ่อบ้านเขากรีดประมาณสามรอบ อันนี้เพิ่งเปิดเลยนะคะ เพิ่งกรีดมีดแรกเลย กรีดมีดแรกนะคะ น้ำยางจะไม่ค่อยออกเยอะหรอกนะคะ อันนี้กรีดต้นต่อไปเลยค่ะ คือพ่อบ้านเขาบอกว่าถ้าต้นใหญ่เนี่ยเราก็จะเอาทำหน้าใหญ่สักหน่อยนะคะ
แล้วไผ่ มาทำ
ถ้าต้นเล็กเราก็จะเอาแบบสั้นๆ กรีดแบบหน้าสั้นๆนะคะ
แกปลูกเสร็จแล้ว
น้ำยางเขาก็จะไหลลง ลงลิ่นยางนะคะ มันต้องกรีดหลายๆรอบอะค่ะ น้ำยางมันถึงจะออกดีนะ อันนี้คือที่เป็นเราจะใส่ขี้วัวนะคะ ที่เป็นเห็ดเป็นสีดำๆตรงกลางร่องเนาะ เป็นขี้วัวนะคะ โอเค ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ